อืม ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนั่งดีๆยืดตัวขึ้นตรงๆ อย่ายุกยิกยุกยิกติล่ะซุ่มผู้ชายน่ะเดี้ยนอยู่ ทุกขั้นขี้กากสุดีน้ำบ่อาบนะ สุดแสบ นักเรียน sisaengtham วัยสิบห้า ใช้สีมาทาขี้กากตัวเอง <laughs> สุดแสบ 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 แม่นบ่ แม่นบ่ฮัด สุดแสบบ่ นักเรียนชายวัยสิบห้าปี ใช้สีมาทาขี้กากตัวเองพุ่นนะ โอ้ย ถึกหัวเด้ ซุมื้อนี่ข่าวเขาเจ้าก็ออกข่าวไป บ่ให้เฮาฮู้เด้ว่าเขาสิออกอิหยังเขาเจ้าก็ทำท่าพาดหัวข่าวไป พาดไปทั่วทีปทั่วแดนซุมื้อนี่ อืม พาดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ดับ คาสี่แยกหนุ่มซิ่งบิ๊กไบค์ดับคาสี่แยก คาดว่าน้ำมันหมดเพิ่นว่า อิหยังวะเฮาว่ามันสิตายอยู่สี่แยกบัดได้แท้มันรถมันดับอยู่สี่แยก อันนี้ก็เป็นการพาดหัวข่าวออกมาให้เบิ่งให้อ่าน ส่วนหมู่เฮานี่ก็เป็นผู้เสพ ผู้เสพข่าวเป็นผู้รับเป็นผู้รับสาร เขาเจ้าเป็นผู้สื่อเขาเอิ้นว่าสื่อสาร ข่าวนั่นก็คือสารเอิ้นว่าสารเฮาเป็นผู้รับสาร ตอนนี้ เฮามาโรงเรียนเฮาก็เป็นผู้รับสารครูก็เป็นผู้สื่อสาร สารก็คือหยังสารก็คือวิชาคือความรู้สารก็คือสิ่งที่เป็นสสารเป็นสาระ เป็นสาระเป็นแนวทางส่งออกไปสื่อออกไป นั่งดีๆที่เราซุ่มมาก้มเป็นอย่างนั้นบักอ้วน สื่อสารออกไปให้ได้รับสาร สารที่ดีมันก็ย่อมดีย่อมจรรโลงใจย่อมเฮ็ดให้จิตใจ แช่มชื่นเบิกบานขึ้นมาตัวสารที่บ่ดีก็เฮ็ดให้จิตใจเศร้าหมอง เฮ็ดให้จิตใจขุ่นมัวลงไปอีกสารที่บ่ดีสารนั้นสารนี้จังว่าการสื่อสารนี่ผู้สื่อสารต้องเป็นผู้ให้ผู้ให้เฮาเป็นผู้รับ ผู้ให้ต้องให้สิ่งที่ดี ให้สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ให้สาระให้สารให้สาระ เอิ้นว่าสารเอิ้นว่าสาระ แนวใดที่บ่เป็นสาระ ก็บ่เป็นตาให้ก็บ่ให้สิสื่อสารเพื่อหยังเพื่อวัตถุประสงค์ของการสื่อสารเพื่อหยังมันต้องมี เพื่อความเพื่อมีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายนำเอิ้นว่าสารให้เฮาสิให้เพื่อหยังเฮามาจังซี่เฮาเป็นผู้ให้ครูเป็นผู้ให้ให้เพื่อหยังให้เพื่อการพัฒนา ความรู้พัฒนาคุณภาพชีวิตอันเนี้ยผู้ให้ครูเป็นผู้ให้ซะเด้เฮานี่ก็ต้องรับเป็นผู้รับรับไปเพื่อหยังเพื่อไปพัฒนาไป ยกระดับไปพัฒนาความรู้ไปพัฒนาชีวิตจิตใจไปพัฒนา ครอบครัวชุมชนประเทศชาติไปพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเอิ้นว่าไปเฮ็ดให้มันดีขึ้นไปพัฒนาให้มันดีขึ้นแม้แต่การนั่งอยู่สิล่ะให้นั่งซุมื้อก็นั่งยุกๆยิกๆคันขี้กากอยู่บ่เซาสิท่าเนี่ยตีสี่มาศูนย์ น้ำบ่อาบน้ำนี่มันขี้กากมันขึ้นดีเพราะว่าอุณหภูมิมันให้อุณหภูมิอยู่ความอับชื้นดีๆมันสิขึ้นมันสิเป็นเอื้อต่อการเกิดเชื้อรา น้ำบ่อาบบ่ทำความสะอาดพวกเชื้อรามาแต่ภายนอกมันก็มาจับมันก็มาขึ้น นี่ก็เป็นสิ่งที่ ติดเชื้อเชื้อราเผยแพร่ออกไปได้ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งคือการบ่พัฒนาเจ้าของตัวอย่างมันซะดอกแนวอื่นกัน คล้ายๆกันน่ะสิ่งใดบ่ดีมันก็ หมักหมมขึ้นสะสมขึ้นเรื่อยมันก็ ส่งผลออกมาก่อผลบ่ดีออกมาให้สิ่งใดดีมันก็สะสมขึ้นการสะสมดีการสะสมความดีการสะสม บุญนำสุขมาให้มันก็สิเป็นไปซั่นตัวนี่ก็คือรับรู้ข่าวสารรับสารรับเรื่องเล่าต่างๆแล้วก็นำมาปรับปรุงนำมาพัฒนาเจ้าของขึ้นไปบ่แม่นสิให้มันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา กายไปหาลงคนหอดบ่เข้าหูย่ำคู่เอิ้นเข้าเตี้ยนมือบ้านก็กินแส่ไปผู้ละคนสองคนไป มาไปบักเตา บักเตาลูกผู้ใด ลูกผู้ใดก็ว่าลูก อย่างสร้างเลยจ้อยบ่ ผมยาวปึกซึกปึกซิกบอกอยู่บอกให้พ่อมันหักใส่ผมมันอยู่ ทรงผมเพิ่นว่ามันคักหลายยืนใส่แว่นแย่งแบนเบิ่งแจ๋ปากจบจบจบโอ้ยว่ามันกูรอคักรอเนี่ย <laughs> คือกันนี่ล่ะว่ามันหลงเจ้าของโอ้ยกูสิรอคักแต่น้อผมทรงนี่กูย่างไปใส่เขาเจ้ากูสิแถ ปากใส่บุตรแจ๋ปากใส่จบจบบุตรผู้ใดก็ได้บ่สิว่า แต่เบิ่งแล้วเป็นตาขี้เดียดเอากระดอ เด็กน้อยๆคือยังเด็กน้อยเฒ่านี่แหมเฒ่าก็ไว้มันบ่เป็นตาเบิ่งเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นคักหลาย โตพังโตพ่อน้ำตาแตก เพื่อว่าไทแขกเพิ่นสิว่าจังใดเพิ่นว่าบ่ลำปากแหว่งไปลำเพิ่นเพิ่นลำ <laughs> ปากแหว่งทั้งปากแหว่งทั้งไปลำเสียงเมียบๆไปลำมันสิไปลำจังใดโตฟังโตพ่อน้ำตาแตกเพิ่นว่า เจ้าของฟังเจ้าของบ่แม่น้ำตาแตกอันนี้ก็คือการนี่ล่ะไปยืนแย่งแว่นเบิ่งกันหลงเจ้าของก็ดีล่ะคำว่าสี่บอกว่ามันบ่แม่นบ่แม่นก็บ่รับรู้บ่หยังซั่นตัวแนวนี้มันดีแนวนี้มันบ่ดีนี่ก็คือสารที่สื่อออกไปสื่อสารออกไป เอิ้นว่าให้เป็นผู้ให้ครูเป็นผู้ให้ตัวให้แนวนั้นให้แนวนี้บ่ได้ให้โดยสิ่งโดยของก็ให้วิชาให้ความรู้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความเมตตาให้ความเกื้อกูลให้ ต่อลูกต่อหลานเมตตากรุณาให้มุทิตาไปซั่นตัวสุดท้ายแล้วอุเบกขาตัวบัดนี่คำมันบอกบ่ฟังหลายก็สิได้อุเบกขาตัวปล่อยมันสติทนตัวบัดนี่ นี่ก็ พิจารณาเอาเห็นได้ละครูเอาให้นั่นให้นี่ให้สิ่งต่างๆให้เสียสละเวลาเสียสละการงานเสียสละแนวนั้นแนวนี้มามา สอนมาให้ความรู้มาถ่ายทอดความรู้อยู่นี่ต้องพากันรับเอาให้ดีพากันเบิ่งเอาให้ดีแนวนั้นแนวนี้คือกันนี่ล่ะเฮาก็ฝึกเป็นผู้ให้ได้คือกันไปทางอื่นเฮาก็สามารถสิให้ผู้อื่นได้คือกันเพิ่นว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักก็ไปให้ผู้อื่นก็ได้ให้นั่นให้นี่ให้หยังเขาให้ความเมตตาให้ความให้เป็นวัตถุทานก็ได้ให้เป็นธรรมทานก็ได้ ให้เป็นน้ำก็ได้ให้ให้ความรู้ให้คำแนะนำให้การสั่งสอนเป็นนามธรรมให้วัตถุให้สิ่งของให้นั่นให้นี่กลายเป็นรูปธรรมกลายเป็นวัตถุวัตถุทานวัตถุธรรมธรรมทานกับวัตถุทานมีสองอย่างพระพุทธเจ้ายกย่อง เรื่องของธรรมทานให้ธรรมะการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงนั่นตัวนี่ก็เป็นเรื่องเล่าต่อกันเข้าไปเว้าเรื่องการให้ซื่อๆนี่แหละมันทั้ง ยาวเข้ามาจักมันเรื่องอีหยังตัวเรื่องอีหยังเพราะว่าซุมื้อนี่มันสิสับสนมันสิวุ่นวายกันไปการคนต่างรับสารรับสิ่งต่างๆเข้ามาเป็นผู้รับผู้ให้ก็ให้จักให้อีหยังให้แนวดีบ่ดีให้แนวขี้ร้ายให้แนวให้ของห่างมากก็บ่อึดซั่นเด้การรับสาร การสื่อสารการรับสารการรับเรื่องเล่าก็เลยต้องจำเป็นต้องได้เบิ่งได้เบิ่ง ให้พิจารณาเพิ่นว่า information literacy การ อีหยังเพิ่นเพิ่นเว้าอีหยัง การรู้ทันเท่าทันรู้เท่าทันเทคโนโลยีการสื่อสารให้รู้เท่ารู้ทัน เพราะว่าเราเป็นผู้รับเราต้องรู้เท่ารู้ทันมันจังสิ ใช้ประโยชน์ได้ประโยชน์เกิดขึ้นรับวัตถุ ก็ต้องพิจารณาเบิ่งวัตถุมันดีบ่ดีมันสิเป็นตาอันมีประโยชน์บ่เป็นประโยชน์วัดเอาไปใช้ประโยชน์ได้จังใดอันนี้หูจักคิดหูจักพิจารณานี่แหละความฉลาดมันก็เกิดขึ้นมันก็ค่อยพิจารณาขึ้นว่า รับความรู้ความรู้เพิ่นสอนอีหยังวิชาอีหยังเนี่ย ว่ามันสิเรียน เอาแต่เช้าเท่าค่ำไปมา โรงเรียนแล้วก็แล้วเพราะมันม่วมมือเพราะมันอยู่มือเลิกโรงเรียนแล้วก็สบายไปอันนี้ก็บ่ถือต้องรู้จักคิดรู้จักพิจารณาครับบ่ซั่นมันก็โง่เง่าเต่าตุนอยู่จังซี่แล้วบ่ได้ไปบ่ได้มาทางใดล่ะอยู่อ่านเลาะสูบมาสูบซ่าอยู่น้ำบ้านนี่แหละบ่ได้ไปหาอยู่หากินทางใดหน่อยก็กินเหล้าเมามาตีลูกตีเมียมายากไปอีกเป็นภาระของสังคมเป็นภาระของประเทศชาติอีกในการพัฒนาเฮาอย่าพยายามเป็นภาระแบ่งเบาภาระของประเทศชาติของพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฮาทรง เมตตากรุณาให้ความเมตตาสงสารสร้างโรงเรียนสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นสร้าง ประโยชน์ให้ประเทศชาติให้น่าอยู่กลายเป็นเมืองไทยกลายเป็นอันดับต้นๆของโลกอันดับหนึ่งของโลกที่นักท่องเที่ยวอยากหอบเงินเข้ามาท่องเที่ยวปีหนึ่งหลายพันล้านหรือว่าอยากมาลงทุนอยากมาอยู่อยากมาผลิตอาหารแนวนั้นแนวนี้ได้เบิดสุอย่างนี่ก็คือ การให้การ อันนี้เอาไปใส่น้ำข้าเจ้าตัวบ้านข้าเจ้าเขามาแล้วเขาก็ให้ความเอื้อเฟื้อให้การอีหยังต่อหยังต่อนักท่องเที่ยวจังซั่นจังซี่เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็อยากมาเรื่อยๆนี่ก็คือ นำไปใช้นำไปใช้ในระดับประเทศนำไปใช้ในระดับห้องในระดับครอบครัวก็ได้เบิดเฮาสิให้อิหยังให้ทำมาท่านให้ คำแนะนำให้ความรู้มีบ่ความรู้สิเขาไปให้เขาเจ้ากับ ให้พ่อแม่มีบ่แนะนำพ่อแม่ได้บ่นี่ไปเฮ็ดเฮ็ดโคกหนองนามาอยู่วัดเพิ่นพาเฮ็ดจังซั่นจังซี่มีบ่ อืมนี่ก็กลายเป็น อ่าต่อยอดเข้าไปสู่ชุมชนคันมันเฮาเฮ็ดได้จังซี่โอนก็ดังไปสู่หม่องสู่ทีบสู่แดนนั่นแหละเออเมื่อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเถิด